สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ย
เราเข้าใจว่า
อะไรเนี่ย
แล้วมันถอนทุกข์
เรามา
ถอนออก
กาแฟก็มาด้วย เราจะ
ไม่ใช่ว่าไปถอด
ไปหาน้องลุงหน่อย
ถอนกล้าออกอย่าง
น้องลุงกับน้องดวงใจเล่นน้ำอยู่ทางนู้นนะคะแม่
ถอนตัวปุกตา ถอนในที่นี้เราไม่ได้ถอนด้วยด้วยจอบด้วย
เป็นไรแม่แก้ว
ต้องถอนด้วยสติ
ส่งเสียงเรียกแม่แม่ละสิ โอ้ย
ถอนด้วยการศึกษา ว่าคนเราจริงๆแล้วมันต้องอยู่สอง
ไม่กล้าไป ไม่กล้าไปนะคะแม่แม่กลัวลื่นล้มนะ
ส่วนกายกับส่วนใจ
ว้าย
ส่วนใจ
อะไรนะคะแม่แม่ค่ะ
กายเป็นรูปจิตเป็นนาม ถ้าเราเห็นกายเป็นรูป
นี่ก็จะเป็นทางที่แบบ เคยเข้าป่ากันประจำนะคะแม่แม่
รู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจมันก็เป็นเรื่องของ
กาแฟ กาแฟจะไปไหนนะ
เมื่อกาย
ฮะ
น้ำเหลืองเนี่ยมันเป็นรูปมันไม่ใช่เรา
กาแฟ
รู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจมันก็ไม่ใช่เรามันเป็นเรื่องของนามธรรม ถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม
น้องนุ่นกับน้องดวงค่ะแม่แม่
คำว่าตัวเราของเราให้หมดไป
น้ำอยู่ฝั่งโน้นกันนะคะ
ตัวเราเนี่ยไปยึดกายว่า
ไปอาบน้ำมูล
ตัวจิตไปยึดจิตว่าจิตเป็นเราเห็นกายเป็นเราเห็นจิตเป็นเรา
เรียกเรียกค่ะเรียกแม่แม่ ใครเรียกเอ่ย
เมื่อกายเป็นทุกข์เราก็พลอยทุกข์ด้วยเมื่อจิตเป็นทุกข์เราก็พลอยทุกข์ด้วย แต่ถ้าเราเข้าใจตามกายเป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของรูป รูปมีภายในคือตัวของเรารูปภายนอกก็คือของบุคคลอื่น รูปภายในได้แก่ร่างกายของเรา รูปภายนอกได้แก่บุคคลอื่น สัตว์อื่น เวลากายเป็นทุกข์รูปเป็นทุกข์ จะเป็นรูปภายในหรือรูปภายนอกมันไม่ใช่เรามันเป็นรูป
น้ำขึ้นเยอะเลยนะคะคุณแม่ค่ะ
ความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจถ้าเกิดขึ้นภายในตัวเรา
นี่นะคะ น้ำมูลนะคะขึ้นเยอะเลยนะคะ
มันก็เป็นนามนามเป็นทุกข์มันไม่ใช่เรา
นี่นะคะโอ
ถ้าเกิดขึ้น้แก่คนอื่นมันก็เป็นนาม
ขึ้นเยอะมากเลย
นามเป็น
แต่พ่อหลวงบอกว่านี่ลดแล้ว
มันไม่ใช่เรา
น้ำลดแล้วพ่อหลวงบอก
ปัญญาเกิดขึ้นมา
กาแฟ อยู่กับที่เลย
เราจะได้ละ
มามามาเร็ว
จะได้วาง
เดี๋ยว พัดไปนู่นหรอกเดี๋ยวน้ำพัดไปหรอกมา
ปัญญาถ้าเรามาศึกษา
มาเร็วยืนงงจี
ตามความเป็น
ไปทางไหนดี
ก็ไปละ
อยากไปหาน้องลุงก็อยากไปใช่ไหมล่ะ
ละด้วยความเห็นผิด วางจากความยึดถือ
นั่นว่าแล้วอย่าร้อง
ก็จึงเลิกจากว่าจิต
ก็อยากไปกันละสิทีนี้ ไปไม่ได้น้ำลึก
ทุกข์มากเพราะปล่อย
มาเด้อมาเด้อ
น้อยเพราะลด
ยืนกินหญ้านานแล้วเด้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ทุกมือก็ยึดก็เราไปยึดว่ามันเป็นเรามันก็เราก็เป็นทุกข์แต่นี่เป็นเรื่องของ
แม่แก้วเรียกค่ะแม่แม่
ความเป็นทุกข์ความเป็นป่วยไข้ไม่สบายเนี่ย
มาแล้วน้องรุ่งมาเด้อ
ทุกข์อันที่จริงเนี่ย
มาแล้วลูกแล้ว
ถูกนะตอนที่ป่วยไข้ไม่สบาย ร่างกายที่นอน เวลาเรานอนไม่สบายกายเป็นทุกข์เข้าใจว่ารูปเป็นทุกข์มันไม่ใช่เรา
หัวโล้นให้กิน ต้นไม้ราบ อยู่นะคะแม่แม่ค่ะต้นไม้ราบอยากอยู่นะคะ
เราเรียกว่านาม ที่เป็นรูปมันเป็นเรื่องของรูป ถ้าเราเข้าใจว่ารูปเป็นทุกข์มันจะถอนคำว่าเรา
ดูค่ะแม่แม่
ใจเกิด
ด้วยความรักที่เคยอยู่ด้วยกันเนาะค่ะ มายืนรอน้องรุ่งเลย
ใส่เรา
มายืนรอน้องรุ่งเห็นน้องรุ่งเดิน ก็เดินขยับมาเรื่อยๆมายืนรอน้องรุ่ง
คนนั้น ใส่เราก็ แต่ถ้าคนมีธรรมะเขาเข้าใจตัวว่าที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของรูป ที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของนาม ปัญญาเกิดขึ้นเขารู้ เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของธรรมะ เป็นเรื่องของธรรมะ มันเป็นเรื่องของรูปเป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของนามเป็นทุกข์เขาจึงบอกว่าต้องมาศึกษาในการเจริญวิปัสสนาถ้าเราศึกษารู้ความจริงแล้วมันถอนทุกข์ ถอนทุกข์ก็คือถอนตัวอุปาทาน
ดูน้องดวงค่ะ
อุปาทานเข้าไปยึดเข้าไปถือ เข้าไปยึดไปถือว่ากายก็ดีจิตก็ดีว่าเป็นตัวเราของเรา วิปัสสนาก็คือศึกษารู้ธรรมชาติของรูปและนาม รูปคือร่างกายนี่มันไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นรูป ความรู้สึกนึกคิดมันก็เป็นเรื่องนามธรรมมันไม่ใช่ตัวเรา ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้มันวางนะญาติโยมนะสังเกตให้ดีเลย คนที่ปฏิบัติธรรมะเวลากายเป็นทุกข์วางใจถูก ใจไม่เป็นทุกข์ แต่คนที่ปฏิบัติธรรมเมื่อกายเป็นทุกข์ใจพลอยเป็นทุกข์ทำยังไงใจของเราจะไม่ทุกข์เราก็ศึกษารู้ธรรมชาติ ไม่เป็นทุกข์
แม่แก้วขอเล่นบ้าง แม่แก้วเล่นบ้าง
ที่อยาก อารมณ์ปฏิบัติเราก็จะมีตัวอย่างเดียวเวลาเราอารมณ์เป็นตัว เรื่องอะไรมันเป็นเรื่องของจิตผู้ปฏิบัติไม่ใช่ว่าจะไปห้ามจิตไม่คิดไม่นึก เมื่อ
น้องดวงจำหนูไม่ได้เลย
คิดก็ให้เอาสติมากำหนดดูจิต
พ่อเอาตักลาดให้อันได้เอากระแป้งมาเนอะ
อย่าไม่ทำเรื่องอารมณ์นะจิตมันคิดในเรื่องอารมณ์มันเป็นเรื่องของมัน
เอา
อารมณ์สติให้สติมาดู
ไป
เมื่อเราเอาสติมาดูจิตจิตมันก็จะทิ้งความปรารภเรื่องที่เราคิด ที่ว่ารู้จิต คิดถึงบ้านแล้วเราไปดูบ้านที่เราว่ารู้จิต เราเอาสติมาดูจิตจิตมันก็จะ เรื่อง เราจิต
ดวงน้องดวงเอ้ย ดูค่ะแม่แก้วโอ้ยโอ้ยเนาะ
ก็ทำ การรู้นั้นก็รู้ธรรมชาติของมัน ที่เรา เราจะมาทำหน้า
ดูแม่แก้วเด้อค่ะแม่แม่
เรารู้ทันอ๋อมันเป็นอย่างนี้ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เราจะได้วางใจว่ารู้มันอยู่
โอ้ยโอ้ยพอลวนเบิ้งแน่นั่น
เวลากายเดินเราก็ต้องดูกายเดินแต่เวลาจิตคิดก็ให้กำหนดดูจิต
ดูแม่แก้วเล่นนะคะแม่แม่ค่ะ
ถ้าเสียงมากระทบหูจะเป็นเสียงสุนัขเห่าหอน เสียงเครื่องบินเสียงรถมอเตอร์ไซค์หรือเสียงอะไร เสียงมาปรากฏใจสติมากำหนด ให้ เสียงมากระทบหูกระทบ
โอ้
เสียงกระทบ
โอ้
โอ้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  แน่น้องดวงอย่าไปทางนู้น
เสียงกระทบ
แม่แก้วพาลูกมาเล่นฝั่งนี้
แล้วแล้ว
ใจมันก็ดับขณะเวลากระทบ
โอ้
แม่แก้วค่อยลงไปทางนู้นเลยเด้อ
ปัญญาที่ไปเห็น
มาแล้วพ่อเล่นมาทางนี้ มาทางนี้มาแล้วเล่นสิพี่ลุงหาที่เล่นเหมือนกันเลย
มันเป็นตัว
พี่ลุง
มันเป็นตัวอุบายของ เป็นเสียงเป็นเสียง
โอ้
ถ้าเรา
อาบน้ำให้สะอาดก่อนเข้าบ้านเด้ออย่างนี้เด้อ
เอา เอาเอาเอา เอาเนี่ยเนี่ย ถอยถอยโอ้ยถอยถอย ถอย ถอย
ไปแก้วแก้วลูกพาลูกถอยแล้ว
เวลาจะ
พอล้วนนั่น
เออเออ
น้องดวงอย่าไป
เออดวง เนี่ย
เย็นที่หนึ่ง
เนี่ย
ลมเย็นมากระทบผิวกายเย็น
ไม่กลัวเลยเนาะ เออ
แล้วก็ ดับที่ ลมกระทบที่ผิวกายขณะใดมันก็ดับตลอดเวลา ตัวปัญญา
พ่อน้องดวงดูน้องดวงด้วย
ของสิ่งที่กระทบเขาเรียกว่าพุทธนะ พุทธนะแปลว่ากระทบแล้วมันก็ดับ
ลงมาใกล้ๆพ่อลูกใกล้ๆพ่อให้พ่อสานให้
ถ้าเราไปเห็นอาการกระทบมันจะไม่มีความอุ่นไม่มีความร้อน
เอา เอาแก้วเอา
มันจะเห็นสภาวะกระทบแล้ว
แก้วอย่าไป
กระทบแล้วหมด สิ่งที่กระทบแล้วดับไปสิ่งนั้นท่านเรียกว่ารูปแปลว่าแตกสลาย
น้องดวงเล่นน้ำระวังนะคะแม่ค่ะระวังขึ้นกว่าเดิมนะคะ
สิ่งมีสภาวะกระทบกระทบแล้วดับ แล้วมีสภาวะกระทบกระทบแล้วก็ดับ
แม่แก้วถอย
สิ่งที่กระทบแล้วดับไปในสิ่งนั้นท่านเรียกว่ารูปแปลว่าแตกสลาย แล้วก็เรียกว่าเจริญวิปัสสนา
อ่าฮะ
ถ้าเราไปเห็นลมกระทบแล้วแตกสลายไปต่อหน้าต่อตาความยินดีจะเข้าไปอิงอาศัยสิ่งที่กระทบแล้วดับไปแล้วได้ไหมมันย่อม
อ่าฮะ อ่า นี่